พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังเช้า ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน
ฝั่งนู้นน่ะโล่งหน่อยทางนี้มันจะติดหน่อย
ฝั่งนี้ใช่ไหมพี่
ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า
เพราะว่าตรงนั้นมันมี
ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป
สวัสดีครับ พบกับรายการ Fishing Relax
ครับรายการที่พาเพื่อนพักผ่อนการตกปลาครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่
อ่า
เขื่อนวชิราลงกรณ์ครับ
เขื่อนเขาแหลม
ครับ เหมือนเดิมครับผม
แพตามใจเพื่อน
ใช่ ปีที่แล้วเนี่ยเรามาที่เนี่ย อ่าแต่แต่เรามา ก่อนหน้านี้เดือนหนึ่งเนาะปีที่แล้วเนี่ยเรามานี้ได้ยี่สกตัวสิบโลเนี่ยไปหกตัว
อืม ใช่
แล้วก็ตัวย่อมๆหน่อยห้าหกโลเนี่ยตัวหนึ่งแล้วก็ปลากาสองสามตัวนะ
ใช่ครับ
ก็ปีนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนหน่อย
อืม มาซ้ำหน่อย
มาซ้ำหน่อย ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีครับ มีพายุพายุเนาะเรามาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่
ออกเดินทางมาเนี่ยตีหนึ่ง มาถึงตลาดทองผาภูมิซื้อนู่นซื้อนี่ได้ขึ้นแพก็ประมาณเจ็ดแปดโมงเช้า
เจ็ดแปดโมง
ครับ แล้วก็ นอน
หลับเหมือนเดิมครับเพราะเดินทางกลางคืน
<laughs> ครับ ใช่แล้วก็ตื่นประมาณบ่ายโมง ตื่นมาตกได้โยนลงไปแป๊บเดียวก็กินเลย
ใช่
ได้มาไซส์เท่าไหร่แปดโล
แปดโล ตื่นมาเพราะปลาปลุก
อ่าตื่นมาเพราะเสียงลอกมันกระชากได้ได้มาตัวหนึ่ง ก็ แล้วก็ได้สองตัว
อืม
ที่เนี่ยครับ เมื่อปีแล้วแม่งกินอยู่ประมาณ
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจะกินดีครับ ช่วงเช้าๆนี้ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยนอน
เล่นทำกับข้าว
หาอะไรทำครับ แต่เมื่อวานแปลกครับเมื่อวานกินตั้งกินตั้งแต่เที่ยงนะ
เที่ยง
พอเข้าสี่โมงเราก็ยิ้มแล้วโหได้สองตัวแล้วก่อนสี่โมง
อืม น่า
เรียบร้อยครับ
น่าจะได้บวกเพิ่มที่ไหนได้
พายุเข้าฝนตกลมแรง
นำแพโยกกระจุย
ครับวันนี้ก็เช้าก็มาดูกัน แต่ผมมองอากาศก็โห ยากนะ
อืมฟ้ายังไม่เปิดเลยป่านนี้
ใช่เดี๋ยวมารอดูกันเพื่อนๆวันนี้เราก็ใช้สายเอ็น
ไทฟิน
ไทฟินครับแล้วก็ เหยื่อก็จะเป็นลำระเบิดกับสูตรสองคนชอบเยอะเนาะแล้วก็
ปีดป้าคูณสอง
ปีดปลาคูณสองครับก็ช่วงนี้ก็ลองใช้ลำระเบิดดูเนาะว่าจะเป็นไงถ้ามันเข้ากับเราได้ไหมเพราะว่าเพื่อนๆถามมาเยอะครับ
อืม
เนาะก็ นี่ก็แพ้ตามใจเพื่อน
ใช่แพ้พี่นฤทธิ์ครับ
ใช่ครับต่อไปนี้ก็ เห็นพี่ลิศบอกเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรไม่ค่อยมีคนนี่ก็ผมก็เลยมา
ใช่
ถ้าเพื่อนๆมาแพพี่นฤทธิ์ครับอ่าไม่ต้องสั่งเหยื่อปีดปลานะครับ
ถูกต้อง
มาซื้อที่พี่นฤทธิ์ได้เลยครับพี่นฤทธิ์มีขายอยู่ครับผม
พี่นฤทธิ์มีขาย
ก็ไปครับเพื่อนๆ
ไปติดตามกันครับ
โอ้ประกาศไม่เห็นตัวเลย
ไป
หา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อย
อืม มาครับผม
หลับเลยครับ
มาดูกันครับปลาอะไร ออกไปกึดกึดกึดเลยเมื่อกี้
อยู่คันนี้ข้างนี้
ดูกันปลาอะไร
ยี่สก
โอ้ยฟองแตก
ยี่สกว่ะ
อืมยี่สกตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวผมไปช้อนก่อนครับเพื่อนๆ
อย่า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 เอ้า อย่าย้อนสอนเด็ดขาด เรียบร้อย นี่ครับเพื่อนหลับอยู่เลยครับมาแบบขับรถมาทั้งคืนนะออกมาตีหนึ่งมาถึงหกโมงเช้าหลับ
ใช่
นี่เท่าไหร่นี่เก้าโมงเลยมั้งเก้าโมงกว่าๆหมายสอง
อืม โอ้โห
ลากปี๊ดเลยครับสะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืมละปืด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 
นี่ครับ แปดโลครึ่งช่างแล้วนี่ให้เพื่อนๆดู
นี่แต่ช่างอยู่นี่
แปดโลครึ่งครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับเพื่อน
ใช่ครับ ฝากด้วยครับปี๊ดปาคูณสองครับอืม
ครับ
อีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มัน ยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
นะครับเพื่อนๆดูกันตัวที่สองครับ เดี๋ยวโฟกัสแป๊บนึง นี่ครับ โทรศัพท์มักดังตอนนี้ปลากินเสมอ
ไม่รู้เป็นโรคอะไร
อืมมีไซส์อีกแล้วครับผม รู้บ่อมาแล้วว่าไปทางไหน ถูกต้องเพื่อนดึงมาทางนี้ถูกแล้ว อืม
ไม่น่าใหญ่มาก
ดึงมาเร็วเพื่อน เดี๋ยวมันเลี้ยวขวาเอ้ยเดี๋ยวมันเลี้ยวซ้ายมันชอบเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวปุ๊บพันเลย ดูครับนั่นเลี้ยวแล้วยกไปตามมันไปเพื่อน ไปไปตามไป โอ้โหเนี่ยครับคนอ่อนเป็นเงี้ยครับ จะเป็นพระเอกเมีย เอ็ม ซีก็ว่า
ไม่นานก็คงจะซา แค่เตือนหัวใจว่าอีกไม่ไกล วัน นี้ยังคงไหว
ไอ้ตุ๊กไปแล้วเพื่อน
กำลังทอดปลาส้มเลยครับ โอ้ยดูคันครับดูปลายคัน เต็มลักมาซ้ายเหมือนเดิม
คันเกือบตกน้ำ
โอ้ยขอให้เป็นเจ้าเก่า สายสุดเลย สวย นี่เขาฮอตจริงๆ คนละทีผมปอผมแล้วก็ปอสลับกัน
แล้วก็ปออีกขาตก
เฮ้ยอะไรวะ
เนี่ยพอแดดออกเนาะ
อืม ผมพาไปดูตัวครับ ไม่มีชื่อ
อีโซก ตัวสนั่นเลย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตุ๊บ
เดี๋ยวผมไปช้อนหน่อยครับเพื่อนๆ
เร็วเพื่อนยอมแล้วเหี้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก
แดงแป๊ดเลยอ่ะ
เร็วเพื่อน เดี๋ยวหลุด มันยอมง่ายอย่างวะ เอาดิ อาจารย์ เฮ้ยมานี่แล้วทุบแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขึ้นมา ไกลเกิน
มึงจุ่มไว้เลยเออ
รออยู่
เออ เดี๋ยวกูอีก ตักดิครับเพื่อน
ไกลเกิน ไกลเกินสุดมือ
มึงนั่งยองๆลงมาดิ เออ มึงนั่งตักก่อนแล้วค่อยลุกก็ได้ เนี่ย ต้องเข้าแล้ว ต้องเข้าแล้ว เรียบร้อย
ใหญ่จัดตัวเนี้ย ปล่อยหน้าไหม เปิดหน้าเข้าไหม
นี่ครับเพื่อนตัวที่สอง
โอ้มาอีกแล้ว
โอ้ไซส์เดิมเลยนะ
โอ้
เจ็ดแปดโลได้ครับไม่โกงน้ำหนักแน่นอนนี่มีตาชั่ง
นี่ นี่พื้น
ไปครับเพื่อนดูตัวไปครับ
ไปครับ
เดี๋ยวก่อนปีดปลาคูณสองนะแพตามใจเพื่อนครับรีบมากันครับยี่สกกำลังเข้าแล้วก็
อ่า สายเอ็นไทฟิน
ไทฟินสุดยอด แล้ววันนี้เราใช้เหยื่อ
เหยื่อ เราเราเบอร์
ลำระเบิดกับสูตรสองครับแล้วก็ตบท้ายด้วยปีดปลาคูณสองครับไปครับดูตัวต่อไปครับเพื่อนๆ
สูตรสอง ครับ
ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดัง ช้าง ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
เห็นไหมทุกทุกไปไหนวะ
แคบให้ เพิ่งหาน้ำมันเสร็จ
ครับ ปลาแม่งอากาศไม่เป็นใจนะ
ดูข้างหน้าเลยขาวโพลนยังตกอยู่เลยนะ ดู
เพียน
ตะเพียน
ไม่กินอะไรกับมันวะ
ตะเพียนตะเพียน
โอ้ยตัวเป็นโลอ่ะ
มันยาว มันยาวตัวมันเล็ก
นี่ครับ ที่แพพี่นฤทธิ์นะ
อืม
พอตกเย็นๆก็นี่เลย เมื่อวานก็ได้ตัวหนึ่ง
ใช่
โลครึ่ง อันนี้ก็น่าจะไซส์เดียวกัน
วันได้สองตัวอีกตัวหนึ่งครึ่งโล
เออ แล้วเมื่อคืนผมได้กดเหลืองสองตัว
ใช่
แล้วก็หลับ เฮ้ยเสียดายครับ
โอ้ย
อากาศไม่ดีนะ
อืม
แต่ปลาผมเห็นแล้วโดดกันนั่นเลยครับตัวโหน่าจะยี่สกตัวเบ้อเร่อเลยโดดที่หมายพอดีเลยที่ที่ที่อ่อยไว้
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับ
อืม ใช่
คืนนี้ก็นี่ไปก่อน แล้วก็ปลากดเหลือง เดี๋ยวมาดูกันครับ เพื่อนๆว่าจะได้กี่ตัว ไปครับ
บายติดตามตัวต่อไปครับ
ครับผม ไปตุ๊กมาแล้ว ดูครับเพื่อนก่อนมืดจะได้ไหมวันนี้เสียซุป
ทั้งวันเลยนี้
ดูครับปลาแล้วครับเพื่อน มืดแล้วด้วยครับอยากกิน ตะเพียนนะโอ้ยตะเพียนตัวนั้นตัวสวยเลย
ยกนะ
เออ ยกไหวเปล่า ตัวเบลเลอร์เลยครับ เป็นโลอ่ะ โอ้โหเนี่ยไม่เจอไซส์นี้นานแล้วเนี่ย
มาครับตะเพียนตัวแรกของผมวันนี้ หลุดไปไม้หนึ่งขาดไม้หนึ่ง
โลครึ่ง
โอ้โหตัวนี้โลครึ่งครับช่างแล้วเมื่อกี้
ไปครับเอาไปเก็บเดี๋ยวตาย นะครับ
ฝากด้วยครับปีปลาคูณสอง
อืม
ติดตามตัวต่อไปครับ อืม
เรามองไม่เห็นสายด้วย
อืม มันสีมันมันมันกลืนนะครับ นี่ดูไปคันไปก่อน น่าจะมีไซส์นะ
เฮ้ยอย่าบอกว่าหลุด ไม่หลุดเว้ยย้อน
ย้อนย้อน
เดี๋ยวสายนี้ว่า
ไม่เป็นไรช่างแม่งเถอะ
ป้าไหนวะสู้ดีชิบหาย
ช่างเถอะพันเดี๋ยวค่อยแก้ มองไม่เห็นนะ
ไอ้ที่นี่ส่งมา
ฟืบ
โอ้โหเข้าป่า
ท้องหัก
สวยชิบหาย
เดี๋ยวสักเบอร์มาดึง
เฮ้ยมาอยู่
อืม
มันจบด็อกเตอร์แน่ๆเลยเนี่ย
ปกติมันจะต้องออกซ้ายนะ
ถ้ายี่สกเนี่ย
เนี่ยเข้าป่านู้นครับ มันเป็นป่าหญ้าเลยอะหญ้าสาหร่ายเต็มเต็ม โอ้โห น้ำบานมาเลย ป่าอะไร ตะเพียนอ่ะ
นินนะ
นินอ่ะ
แต่รู้ว่าแม่งตัวโคตรใหญ่อะ
ป่าอะไรวะ
ตะเพียนตัวเบลอเลยทุก
โอ้โห
อุ้ยตก เอายังเพื่อน เฮียดีนะเราไม่ขี้เกียจเลย นี่ก่อนเดี๋ยวพี่ตั้งให้ โหยผมนึกว่าตะเพียนครับเพื่อนๆตัวแม่งโคตรใหญ่เลยอะ
อืม
บ้าบอคอแตกกินตอนกี่โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
จะทุ่มหนึ่งแล้ว
โอ้โหทั้งวันไม่เอาเลยครับ มามาอัดทีเดียวตอนเย็นเมื่อกี้ได้ตะเพียนตัวโลกว่านะนะครับเพื่อนๆเผื่อฟุกอีกครับไป
ใช่ ไปปีปลาคูณสองครับฝากไว้ด้วย
ครับแล้วก็เอ็นไทฟินเนาะนี่ประมาณ สี่ห้า โลได้โหโคตรหนักเลยไปครับตัวไปครับ
เรียบร้อย
หมดเวลาครับหมดเวลา <coughs> หมดเวลาจากแพพี่นฤทธิ์แพตามใจเพื่อน
ใช่ เพราะมีลูกค้าเข้าต่อ
ใช่ ก็ สองวันหนึ่งคืนนะ
ใช่ครับ
ก็โอเคนะ ถ้าถ้าผมว่าถ้าหมดหมดฝนนะโหน่าจะดีนะเพราะปลาขึ้นดีมากเลยครับแต่เราแม่งวันหยุดเราแม่งชอบมากับพายุเสมอครับ
อืม ใช่ครับ
ก็ หมดนี่ไปก็เพื่อนๆมากันก็น่าจะดีนะ
ใช่ต่อไปเนี้ยน่าจะดีเพราะเราถมไปเยอะคนที่ต่อเราก็น่าจะดีด้วย
ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ
ใช่
กด subscribe ด้วยเนาะดูกันเพราะว่าช่วงนี้ผมทำน่าจะทำคลิปบ่อยครับเพราะเจ้านายไปต่างประเทศบ่อยข้างหลังนี่ที่เห็นนี่คือผาผึ้ง
เออ เขาสิงโต
เออเขาสิงโต ก็ พอจบจากแพพี่นฤทธิ์ก็มาต่อแพพี่ช้างเลย เดี๋ยวมาดูกันครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยคลิปหน้าจะเป็นไงแพพี่ช้าง แล้วก็ ฝากเอ็นนะไทฟินนะ
เหยื่อปีปลาคูณสอง
ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้เหยื่ออะไรก็แล้วแต่ลองลองเติมดูครับเนาะลองซื้อไปผสมน้ำเติมดู ว่ามันจะเด็ดขนาดไหน
ใช่ว่ามันจะคูณสองไหม
ครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับแพขุนช้างแพตกปลาครับไปครับสำหรับวันนี้ครับ
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ